รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะเป็นประธานเปิดโครงการสืบสานงานพัฒนาบนฐานพุทธธรรมในวาระ ห้าสิบ ปีมูลนิธิศึกษาพัฒนาชนบท เก้าสิบ ปีวัดป่าดาราภิรมย์พระอารามหลวงและ หนึ่งร้อยเจ็ด ปีชาตการพระพุทธพจนวราภรณ์นวัตกรรมจากฐานพุทธธรรมสู่วิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืนนะคะเพื่อที่จะเผยแพร่ผลการดำเนินงานแล้วก็บทเรียนเรื่องของการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นบนฐานพุทธธรรมสู่เกษตรกรรมอย่างยั่งยืนนะคะพร้อมกับมีการกล่าวปาฐกถาพิเศษด้วยนะคะในหัวข้อตลาดชุมชนเพื่อสังคมในทศวรรษหน้าเนื่องจากความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยทำให้ปัจจุบันเองนะคะวิถีชีวิตของการทำเกษตรกรรมนั้นเกิดความเปลี่ยนแปลงไปมากซึ่งถือเป็นกิจกรรมตัวอย่างนะคะที่มีศาสนาเป็นแกนกลางในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาท้องถิ่นให้มีความมั่นคงเข้มแข็งแล้วก็ยั่งยืน จากนั้นนะคะคุณภูมิธรรมเองก็ได้เดินทางไปยังกองพันฐานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่เจ็ดค่ายกาวิละเพื่อที่จะตรวจเยี่ยมการฝึกฐานใหม่ของหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกของกองทัพภาคที่สามโดยได้รับฟังการบรรยายเรื่องของการดูแลฐานใหม่สิทธิสวัสดิการต่างๆรวมถึงข้อมูลการฝึกมาตรการความปลอดภัยการผ่อนคลายการปรับปรุงห้องน้ำติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเนื่องจากจังหวัดเชียงใหม่นั้นเป็นพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นนะคะแล้วก็ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวด้วย พร้อมกันนี้ได้เยี่ยมชมอาคารสถานที่ทั้งนี้ทหารใหม่ผลัดที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนี้อยู่ในระหว่างการฝึกท่าบุคคลเบื้องต้นฝึกแล้วก็จะเข้าสู่การฝึกเฉพาะหน้าที่ในต้นเดือนหน้าซึ่งภารกิจของกรมฐานราบที่เจ็ดและหน่วยขึ้นตรงนอกจากจะทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายแล้วนะคะที่ผ่านมาก็มีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และก็เชียงรายจากเหตุอุทกภัยที่เกิดขึ้นและในขณะนี้ได้เริ่มปฏิบัติภารกิจป้องกันและก็แก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือรวมถึงได้จัดกำลังป้องกันชายแดนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนในนามหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถด้วย โอกาสนี้นะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้พบปะพูดคุยกับกำลังพลค่ะโดยขอให้ทุกคนมองว่านี่คือโอกาสที่ดีที่จะได้พัฒนาตนเองในมิติที่หลากหลายการฝึกเหล่านี้นะคะจะสร้างให้ทุกคนเป็นทหารที่ดีแล้วก็เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพพร้อมที่จะออกไปสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับตนเองครอบครัวแล้วก็ประเทศชาติขอให้ทุกคนเชื่อมั่นว่ากองทัพจะดูแลน้องๆเสมือนสมาชิกคนหนึ่ง